สองตัวมันไม่มีเป็นร้อยหรอกเราไปซื้อหมูเข้ามาเนี่ยซื้อหมูเล็กมาไงเพื่อทำเป็นหมูสาวเพราะมันเราไม่รู้นี่คลอดมันก็ไม่ออกอีกตัวก็ไม่เป็นสัตว์เพราะเราเลี้ยงอ้วนเกินไป
กว่าจะมีวันนี้ของอาณาจักรหมูอินเตอร์ ณรงค์ ธรรมจารี เรียนรู้ผ่านปัญหามานับครั้งไม่ถ้วน
ห้าแม่เราเจอฮิวา สิบสองแม่เราเจอ foot and mouth มาสิบห้าแม่เราเจอไอ พี อาร์ เอส มาเจ็ดสิบแม่เราเจอ foot and mouth อีกรอบแต่ละโรคทำให้เราเก่งขึ้นเพราะว่าหมูสอนเรามีโอกาสก็จะ ไป ดูงานคือความรู้มันเป็นเครื่องชี้ทางว่าจะต้องทำยังไงกับมันพอเราเลี้ยงหมูมาเนี่ยพอเราเลี้ยงมากขึ้นมากขึ้นเราก็ต้องมีการใช้อาหารถ้าอย่างเงี้ยก็มาเป็นตัวแทนจำหน่ายอาหารสัตว์ขายให้กับเกษตรกรด้วยใช้ด้วย
เราใช้คำว่าคู่ค้าหรือพันธมิตรทางการค้าก็คือร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันเหนื่อยมาด้วยกันโตมาด้วยกันจริงๆไทยฟู้ดเนี่ยเหมือนกับเป็นต้นน้ำส่วนหมูอินเตอร์เนี่ยก็จะเป็นกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ ต้นน้ำก็คือจะต้องมีวัตถุดิบที่ดี มีสูตรอาหารที่ดี ปลอดภัยไร้สารตกค้างโรงงานเราก็ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ของกรมปศุสัตว์ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ของต่างประเทศ
ความสะอาดปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการผลิตอาหาร โรงชำแหละจึงเป็นจุดที่ต้องควบคุมด้วยมาตรฐานขั้นสูงสุด
ปัจจัยที่ทางโรงเชือดมีความเสี่ยงก็คือ มีสิ่งของหรืออุปกรณ์หรือบุคคลจากภายนอกเนี่ยมีการเข้าสู่โรงเชือดกลุ่มพวกนี้จะต้องทำความสะอาดด้วยต้องอาศัยตัวยาฆ่าเชื้อที่มีประสิทธิภาพในการฉีดพ่นทำความสะอาด
โรงเชือดเราทุกโรงมีพ่นยาทั้งเข้าทั้งออกส่วนใหญ่ทั้งประเทศด้วยซ้ำไม่มีจุดพ่นยาฆ่าเชื้อ แม้กระทั่งการรับอาหาร พ่นยาฆ่าเชื้อก่อนสามสิบนาทีในการรับอาหารแล้วถึงจะยอมให้ขึ้น
ขั้นตอนแรกที่สุกรเข้ามาให้รถขนส่งเข้าอุโมงค์พ่นยาฆ่าเชื้อครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการพ่นซ้ำอีกรอบโดยใช้คน ครับเสร็จเราจะพักรถในช่วงเวลาพักรถสามสิบนาทีตรวจเอกสารอย่างเช่นใบรอสามก็คือใบอนุญาตเคลื่อนย้ายสุกรครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นผลตรวจเลือดจากศูนย์สถาบันการตรวจเลือดนะครับ หมูต้องผ่านการตรวจเลือดทุกอย่างก่อนนะครับแล้วก็มีการฆ่าเชื้อต่างๆก่อนเราถึงจะสามารถรับสุกรได้ครับสุกรที่เข้าคอกเสร็จอะครับเราจะมีการสุ่มตรวจเลือดอีกรอบหนึ่งเพื่อยืนยันผลให้ตรงกับหน้าฟาร์มการตรวจโรคอย่างเช่นโรคปากเท้าเปื่อยเราก็จะดูที่กีบเท้าอย่างอหิวาเราก็จะดูแถวๆพวกหูอะไรเงี้ยครับ หมูเนี่ยจะต้องไม่มีแผลไม่มีอะไรตรงเท้าแล้วก็หูเนี่ยจะต้องไม่มีเหมือนแผลเป็นตุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ทางโรงงานเราก็มีมาตรการเข้มข้นขึ้นเราจะสวอปผลไปตรวจทุกๆสองวันถึงสามวันหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการยืนยันว่าโรงงานเราสะอาดไม่มีเชื้อโรคปนเปื้อน
เรายกสู่มาตรฐานผู้บริโภคได้ประโยชน์ เขากินแล้วเขาปลอดภัยมันก็เป็นความสุขของเราที่เห็นคนอื่นมีความสุข
ด้วยคุณภาพ มาตรฐาน และการตอบรับที่ดีจากผู้บริโภค ทำให้ปัจจุบัน หมูอินเตอร์มีรายได้เฉลี่ยถึงปีละ สองพัน ล้าน มีร้านให้บริการถึง เก้าสิบ สาขา กระจายอยู่ทั่วภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เห็นว่ามีคุณภาพเพราะเป็นเจ้าของโรงงานเอง ก็เลยแวะบ่อยแวะประจำเจ้าเป็นลูกค้าประจำของถูกดีมีคุณภาพ
เนื้อหมูที่นี่ดูสะอาดนะดูปลอดภัยแล้วก็มันเป็นสัดเป็นส่วนดี บรรยากาศหรือสถานที่สะอาด เลยชอบพนักงานบริการดีพูดเพราะ ค่ะประทับใจ คือมาก็ซักถามเขาอยากได้อะไรอย่างพวกก็แนะนำบริการดีเจ้าดีมากเจ้า
จากหมูเพียงแค่สองตัว สู่อาณาจักรหมูอินเตอร์ที่มีสาขามากมาย ความสำเร็จในวันนี้ไม่ได้มาจากความขยันและทุ่มเทเพียงอย่างเดียว แต่เป็นความมุ่งมั่นที่จะส่งมอบเนื้อหมูที่สด สะอาด และปลอดภัยให้กับผู้บริโภค
วันนี้อนาคตหมูอินเตอร์ฝากไว้กับตัวเกษตรกร ฝากไว้กับตัวลูกค้าเพราะนั้น ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าแต่ลูกค้าเป็นพ่อพระเจ้า